ข้าวสารเสกนะโม มันจั่งแซ่บเนาะ <laughs> คนก็จะว่าข้อยผีบ้า <laughs> ดำขี้หลี <laughs> ดำแต่ทางนอกดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ทางนอกนี่บ่งาม สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว ได้เขียดมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลอยไปก้านเขียด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปส่องเบิ่งเนาะว่าอากาศเย็นมันสิมีบ่ กะพอได้ แต่ว่าก็บ่หลายเท่าช่วงหนึ่งที่สาวเพียวไป ช่วงนั้นมันอยากฮ้อน แต่ช่วงนี้มันกะอากาศเย็นเนาะ ค่ำมากะนี่แหละ นี่ เขียดแตก เขียดขาคำเฮาละ กะพอได้กินอยู่ มื้อนี้เฮาสิเอามาหมก หมกไฟพี่น้อง ใส่ผักนางตู้หอมๆ เนาะ หมกไฟ เดี๋ยวสาวเพียวต้องเอาขี้เพิ่นออกไปใส่ขี้ก่อนนะ <laughs> ใส่ขี้ก็คือเอาขี้ออกเนาะ บ่แม่นจะเข้าใจผิดว่าเอาขี้ใส่ได้ ฮะ เอาขี้ใส่ด้วยเหรอ สิว่าอีกเด้อเนาะ ใส่ขี้เนาะ ภาษาลาวเฮาก็คือเอาขี้ออกหั้นแหละ ความหมายก็คือเนาะ ภาษาอีสานก็คือกันหั้นแหละ อย่าท้วงชุดข้อยเด้อ สิว่าจะไปงานศพมาบ่ ลาวบ่ได้ถือคือไทยเนาะ ไทยจะใส่ชุดดำแม่นบ่ ไปงานเย็นเนาะ ลาวเอิ้นจะเฮือนเย็น แต่ลาวจะบ่ถือใส่สีหยังก็ได้เนาะ แต่ว่าชีวิตประจำวันเขาก็บ่ถือเนาะ ใส่สีหยังก็ได้ คนไทยคือกันแหละ ปัจจุบันนี้เขาเจ้าจะบ่ค่อยถือกันแล้ว ก็ใส่สีดำมันก็แกลมดีเนาะ มันก็จะแบบเคร่งขรึมกว่ากันนะ ก็เห็นหลายๆ คนเขาบ่จำเป็นต้องไปงานศพอย่างเดียวเนาะ นั่นแหละ <laughs> คันสาวเพียวใส่อันใดมีคนท้วงตลอด ก็เลยเว้าไว้ก่อน หยุดหั้นนะ ไว้ หยุด เอาไป ไปใส่ขี้ก่อน เอาพี่น้อง เฮาสิหมกเด้อบัดนี้ มา เอาขี้เพิ่นออกเรียบร้อยละ บางคน โอ้ย ไปยุ่งไปยากเอาขี้เอาตดออกเฮ็ดหยัง กินโลด <laughs> สำหรับสาวเพียวก็บ่ออกบ่ได้เด้ <laughs> มันแยะ มันแยะแล้วกินบ่แซ่บเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดดีๆ เฮ็ดเป็นตากินเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดคะลูคะลาว <laughs> คะลูคะลาว เฮ็ดแบบว่าบ่ละเอียดหั้นนะ สาวเพียวบ่มัก เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดจบเจือ มันจั่งเป็นตากิน โดยเฉพาะแนวกินนี่เนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดดีๆ แหน่ เพื่อเฮากินเข้าสู่ร่างกายเจ้าของก็ต้องเฮ็ดดีๆ เฮ็ดละเมียดละไมให้มันแบบสะอาดสะอ้างที่สุดเนาะ มา เฮาก็สิตำอันหอมแดงกับอันข้าวเบือ แล้วก็มะเผ็ด หัวสิงไคใส่ ถ่านข้อยก็แตกเอาแท้ว่า อันเสียดายมันว่าสิอันบ่ใช้กะ ใช้มันเบิดแล้วก็จั่งสิไปซื้อถ่านดีๆ มาใหม่ดอกพี่น้องเอ้ย ไม้แดงบ่ เพิ่นว่าอันมันแตกนะ สาวเพียวก็บ่จักเนาะ อ้ายเพิ่นคอมเมนต์มาว่าไม้แดงหรือไม้หยังล่ะ ถ่านก็ได้ ขี้ร้ายกะด้อดอก แตกใส่แต่คนอยู่ นี่ข้าวสารเสกนะโม มันจั่งแซ่บเนาะ <laughs> คนก็สิว่าข้อยผีบ้าแหละ บางเทื่อเฮาก็อยากอันบันเทิงเนาะ สาวเพียวมักเอนเตอร์เทนให้มันบันเทิง บางคนก็ บางเทื่อก็เบิ่งก็บ่บันเทิง ก็แถมมาเว้าให้เฮาผีบ้า ก็อย่าดอกเนาะ นานาจิตตังพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ได้ ไปถือสาหลายคำเว้าแล้วก็เสียสุขภาพจิต ถือว่าก็ได้ มา อันใส่มะเผ็ดแล้วก็ตำมัน พี่น้อง ข้าวสารเสกเฮาตำเรียบร้อย ข้าวเบียร์นั่นเอง อันใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวพี่น้องลืมซอยผัก <laughs> มา เฮาใส่อันผักหอมบั่ว หอมบั่วคือต้นหอมหั่นละ คนว่าหอมบั่วคือหยังข้อยว่า โอ้ย ข้อยก็อุกขลุกนำอยู่ดอก <laughs> บางเทื่อก็ได้ แต่ว่าถ้าว่าบ่ฮู้ชื่อกะเบิ่งก็ได้นี่เนาะ ลักษณะมันก็แนวนี้ เฮาก็ฮู้แล้วว่าแม่นผักอีหยังเนาะ <laughs> บางเทื่อก็ได้ ซุเจ้าก็ให้ข้อยอันอธิบายเบิดทุกอย่างหลาย <laughs> อันนี้ผักนางตู้ เด็ดลงไปเลย โอ้โห ใจเย็นๆ หัวหน้า <laughs> รสดีเด้อพี่น้อง มันจะเค็ม อันนี้ใส่ผงวิเศษตัดแหน่จักหน่อย มันจะเค็ม มา ขาดบ่ได้คือปลาแดก แล้วก็คนๆ ซิมเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ไผกล้าซิม <laughs> ยังบ่ทันสุกนี่ มันจะเป็นผีเป้าเด้ โอ้ย หมกไฟเนาะ มันจะหอมกว่าแม่นเฮานึ่งหั้นนะพี่น้อง ไผสะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นละ สาวเพียวจะหมกไฟเด้อ อันนี้นะ ปิ้ง พู้นน่ะ ขนาดเขียดบ่หลายเด้นี่ ยังได้หลายแท้ มันหนาว เอาเรียบร้อย เอาพี่น้อง หมกเดียวเลยเนาะ หมกใหญ่ๆ โอะๆ โลด นี่ กินหมดหมู่บ้าน <laughs> หมกบักใหญ่หมกเดียวจบเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดหลายแนว ต้องเฮ็ดหลายหมกดอก เอามาปิ้งบัดนี้ โอ้ย ถ่านข่อยแตกใส่คน ลุบๆ อยู่ถ่านก็ได้ นั่น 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 เอ้า มักแตกใส่ถ่านก็ได้ พูด โคตรเหลือ ซูนก็บ่ได้ ดำขี้หลี <laughs> ดำแต่ทางนอกดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ทางนอกนี่บ่งาม แต่ทางในนี่อร่อย <laughs> มาเด้อพี่น้อง แกะเบิ่งบัดนี้ แกะ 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 เบิ่งดูมันเป็นจั่งใด หนึ่งชั้นยังไม่เจอ แทมทะระแดม แทมแทม แทมแทมแทม เอ้า คือบ่เห็นจักเทื่อ <laughs> มันคือหลายชั้นแล้วล่ะ โอ้ โอ้ ฮ้อน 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 อื้อหือ เออ ฮ้อน แล้วแล้วพี่น้อง แกะออกมา หอมหวนๆ มาเด้อ หอมใบตอง มาพี่น้อง แซ่บขนาด <laughs> หาเองกินเองอีกแล้วเนาะ มันอันเกรียมๆ นะจักหน่อย หอม หอมใบตอง แซ่บ เอาพี่น้อง มาเด้อ ของแซ่บ บ่ปานนี้ไผบ่กินท่า บ่คือไปท่านะ เบิดปะแล้ว <laughs> หั่นแหละ มาเด้อ อยู่ฝั่งลาว ฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศ มาเด้อ กินนำกัน ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง ไปส่องเบิ่งว่ามันออกบ่ ก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าถ้าสิให้หลายก็คือช่วงฮ้อนๆ พี่น้อง มันจะออกมากินน้ำค้าง ออกมาหยัง เขียดถ้าว่ามันหนาวเนาะ มันก็หนาวเป็นคือกันกับคน แล้วมันก็ลี้อยู่ในเฟืองหั้นนะ ก็บ่ค่อยออกมา บางโตมันบ่หนาว มันก็ออกมา <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี